สวัสดีค่ะ จุ๋มจัง ชาแนลจ้า เอา วันนี้พากันมาเอาเฟือง <laughs> ให้ควาย โอ้ ก่อนที่ก็จะสิจูดอัน เผาเผาเฟืองไหมจ้าเพื่อที่สิได้ลงนานาปังอะจ้า นาปังประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ เขาเจ้าก็กำลังตัดหญ้าพูนทางพุ่นเขาเจ้าก็ จูด เป็นหยังต้องจูดเฟือง เหมือนกับว่า พอจะจูดเฟืองเสร็จแม่นบ่แล้วเราก็จะได้เอาน้ำใส่ ถ้าจูดเฟืองมันเป็นเถ้าถ่านแม่นบ่มันก็จะมองเห็นเม็ดข้าวหลังจากที่เอาน้ำใส่แล้วเราก็เอาข้าวมาหว่านน่ะแหมจ้า ก็มันเป็นกรรมวิธีของอั่น ชาวบ้านแถวนี้อะจ้า มันจะสะดวกกว่า เอาน้ำใส่เลยจั่งซี้นะเพราะว่ายามเราเกี่ยวนาปีเนาะ คันเราบ่จูดเนี่ยมันก็จะเป็นตอสาบลาบแบบนี้แหมจ้านี่ ตอเฟืองแบบเนี้ยข้าวมันก็จะบ่ตอนที่เราพ่นข้าว พ่นข้าวอั่นลงนา พ่นข้าวใส่เนาะ ข้าวมันก็จะเม็ดข้าวมันก็จะค้างอยู่ตอเฟืองจั่งซี้นะ โอ้ มาที่นี่ก็เลยพากัน ต้องจูด นี่เด้อจ้าเขาเจ้ากำลังแบบว่าจูดกันอยู่ สิว่ามลพิษทางอากาศก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเพราะมันเป็นกรรมวิธีวิธีการเฮ็ดนาปังของทางอั่น ทางพี่ทางทางแถวนี้อะจ้า มันก็จะประหยัดกว่าการที่เรา เอาน้ำลงแล้วก็เอารถมาตีจั่งซี้แหมเอารถมาไถจั่งซี้นะจ้า เขาเจ้าก็เอาไร่ละ สี่ร้อยถึงห้าร้อยขึ้นเนาะ แล้วข้าวนาปังมันก็จะ ราคาบ่สูงปานใดจั่งซี้นะ บางเทื่อมันก็บ่คุ้ม บ่คุ้ม ขาดทุนน่ะแหมจ้า เพราะว่าแต่ละปีน่ะราคานาปังมันบ่ส่ำกันเนาะ ปะทะกัน น้องหมาปะทะกัน ไป แล้วก็ยาวไปยาวไป กลับบ้านลูกกลับบ้าน บอบบี้ อากะ มือสั่นนี่แล้วจ้ะย่างทั้งเถียงย่างทั้งอัน ให้นะ ไปนะคะยาวไปยาวไป เอาเฟืองไปให้ควาย ควายสี่ตัว มาแม่มาแม่ จริงๆต้องอั่น เอาเฟืองตั้งแต่ ตอนที่เข้าเจ้าเกี่ยวแล้วพู้นละจ้า พอดียุ่งๆ ภารกิจหลายอย่างโพด บัดนี้เขาเจ้าเริ่มจูดเฟืองเราก็เลยต้องฟ้าวมาเอา นี่ ถึงแล้ว เอามาไว้เทิงอัน นี่ก่อนนะจ้ะ เทิงเล่า เถียงนา อืมมือโปร โอ้ ถอยค่ะถอย พอดีเลยเป๊ะเลย อันนี้ก็สิภารกิจเอาเฟือง ขึ้นเทิงเล้าจ้ะบัดทีนี้ โอเค เอาเฟืองขึ้นก่อนนะจ้า แอบบ๊ายบาย